One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.9 นะครับ เป็นการหาคอรนอของจำนวนนับ โดยการหาผลคูณร่วม ข้อนี้ง่ายมากเลยนะครับ ก็เหมือนท่องสูตรคูณนะครับจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 4 ได้แก่ก็เหมือนเราท่องสูตรคูณแม่ 4 นะครับ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32แล้วก็ท่องไปได้เรื่อยๆนะครับ ต่อไปเราลองมาดูจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 7 กันบ้างนะครับได้แก่ก็เหมือนเราท่องสูตรคูณแม่ 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35พอแล้วนะครับ เพราะว่าที่พอแล้วเพราะว่าเราเจอตัวที่เราต้องการแล้วก็คือตัวที่ซ้ำกันตัวแรกนั่นเองนะครับก็คือ 28 นั่นเองเจอตัวที่ซ้ำกันตัวแรกนะครับ เราก็พอเลย ดังนั้นคอรนอของ 4 และ 27 คือ ตอบ 28 นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ 2 หาคอรนอของ 6 และ 10 นะครับ โดยการหาผลคูณร่วมนะครับจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 6 ได้แก่ก็มี 6 12 18 24 30 36แล้วก็มีอีกนะครับ แต่เราละไว้ ข้อที่ 2 นะครับ ต่อไปจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 10 ได้แก่ก็มี 10 20 30เจอแล้วพอแค่นี้นะครับ เจอแล้วก็พอเลยก็คือ 30 นั่นเอง ดังนั้นคอรนอของ 6 และ 10 ก็คือ 30 ข้อต่อไปข้อที่ 3 หาคอรนอของ 5 และ 9 นะครับจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 5 ได้แก่ 5 10 15 20 25 30 35 40 45พอก่อนนะครับ ต่อไปจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 9 ได้แก่ก็มี 9 18 27 36 45เจอแล้วเราก็พอแค่นี้นะครับ ก็คือ 45 นั่นเอง ดังนั้นคอรนอของ 5 และ 9 คือ 45 ข้อที่ 4 หาคอรนอของ 12 และ 15 นะครับจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 12 เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 12 ได้เลย 12 1 12 12 2 24 36 48 60 72พอก่อน จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 15 ได้แก่ ก็ 15 30 45 60เจอแล้วก็คือ 60 นั่นเองนะครับ ดังนั้นคอรนอของ 12 และ 15 คือ 60ข้อที่ 5 หาคอรนอของ 3 5 และ 6 นะครับจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 3 ได้แก่ 3 6 9 12 15 18 21 24 27 30ต่อไปจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 5 ได้แก่ 5 10 15 20 25 30เจอ 30 แล้วนะครับ 2 ตัวแต่ว่าต้องไปดูที่ จำนวน 6 อีกนะครับจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 6 นะครับได้แก่ 6 12 18 24 30เจอแล้ว ถ้ามี 3 ตัวเราก็ต้องให้เจอ ตัวที่เหมือนกันทั้ง 3 ตัวนะครับก็ข้อนี้ก็คือ 30 นั่นเอง เจอตัวแรกที่เหมือนกันนะครับ คำตอบดังนั้นคอรนอของ 3 5 และ 6 คือ 30 ข้อที่ 6 จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 2ข้อนี้เยอะเลยนะครับ ก็ท่องสูตรคูณแม่ 2 ไปเรื่อยๆ2 4 6 8เดี๋ยวค่อยกลับมาท่องใหม่นะครับ ดูแม่ 7 บ้าง จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 7 ก็มี 7 14 21 28ยังไม่ซ้ำเลยนะครับ ไปดูที่ 10 10 20 30 40 50 60 70 80ก็ยังไม่เจอนะครับ เรากลับไปดูที่แม่ 2 ต่อนะครับ ท่องไปเรื่อยๆ แต่ว่าระหว่างนี้ เราละไว้นะครับ เพราะเรารู้ว่ามันจะเป็น 10 20 10 12 14 16 18 ไปเรื่อยๆพอไปถึง 2 คูณกับ 35 ก็จะได้ 70 นะครับแล้วก็ 72 74 แล้วก็มีไปเรื่อยๆอีกนะครับ เราเจอ 70 แล้วนะครับ 2 ตัวแล้วไปดูที่ 7 บ้างจะเจอ 70 หรือไม่ ก็ 28 35แล้วก็ มีอีกนะครับ ระหว่างนี้ เราก็ไปดูที่ 7 คูณ 10 นะครับ ก็ได้ 70 77แต่เราเจอ 70 ของ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 7 แล้วนะครับ ก็คือ 70 ตรงนี้ ดังนั้นคอรนอของ 2 7 และ 10 คือ 70 นะครับ ข้อต่อไปหาคอรนอของ 8 9 และ 12จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 8เราก็ท่องแม่ 8 นะครับ 8 16 24 32 40 48 56 64 72 9 บ้างนะครับจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 9 ก็มี 9 18 27 36 45 54 63 72 จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 12 ได้แก่ 12 24 36 48 60 72เจอแล้วที่ซ้ำกันทั้ง 3 ตัวนะครับ เจอกันตัวแรก ดังนั้นคอรนอของ 8 9 และ 12 คือ 72 นั่นเอง ข้อที่ 8 หาคอรนอของ 20 25 และ 50 นะครับ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 20 ได้แก่ 20 40 60 80 100 120จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 25 ได้แก่ 25 50 75 100 จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 50มี 50 100 150แต่เราเจอที่ 100 แล้ว ดังนั้นคอรนอของ 20 25 และ 50 คือ 100 นั่นเอง ข้อสุดท้ายข้อที่ 9 หาคอรนอของ 10 15 และ 20จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 10 ได้แก่ ก็ 10 20 30 40 50 60 จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 15 15 30 45 60 จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 20 20 40 60 80แต่เราเจอที่ 60 แล้วนะครับ ก็ ตอบ 60 ดังนั้นคอรนอของ 10 15 และ 20 คือ 60 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ